ยิ่งเละตุ้มเป๊ะกันไปใหญ่ให้ไอ้ตัวนี้ไอ้ธนาคารใหญ่มาค้ำธนาคารเล็ก ดึงกันไปลากกันมายิ่งดึงยิ่งเซยิ่งดึงยิ่งล้ม ตอนนี้ก็กลัวว่าธนาคารสวิสจะล้ม ถ้าล้มจะเดือดร้อนกันทั่วโลกนะครับเพราะ ถือเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นสำคัญวิธีการเกมตอนนี้สหรัฐอเมริกาต้องทำสงครามแล้วจะทำสงครามที่ไหนเมื่อไหร่ โอกาสที่จะทำสงครามให้ยาวเป็นสงครามโลกหรือความขัดแย้งระดับภูมิภาคนั้น หนีไม่พ้นนะต้องใช้ซีเรียเป็นสมรภูมิ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่ น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะการต่างประเทศเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเรื่องของสงครามยูเครน กำลังเป็นประเด็นฮะที่น่าจับตามองเพราะตอนนี้ธนาคารในสหรัฐอเมริกากำลังวุ่นวายมากเลยทีเดียวหลังจากที่มีการปิดไปสามธนาคาร เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์นักเรียนใน อิหร่านเกือบเจ็ดร้อยคนปรากฏว่าโดนแก๊สพิษ ทำร้ายนะฮะพุ่งยี่สิบจังหวัดพ่อแม่สุดวิกฤตเกิดมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะฮะแต่ยังจำตามจับตัวผู้ต้องหาไม่ได้ข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าว เอ พี รายงานตรงกันว่าสถานการณ์ มือมืดนะฮะใช้ก๊าซพิษทำร้ายเด็กนักเรียนอิหร่านยกระดับรุนแรงในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพบเด็กนักเรียนเกือบเจ็ดร้อยคนในโรงเรียนห้าสิบแห่ง ตกเป็นเป้าโจมตีที่เริ่มแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วลุกลามไปทั่วยี่สิบจังหวัด จากสามสิบจังหวัดทั่วอิหร่านพ่อแม่สุดวิตกความปลอดภัย ลูกสาวนะครับเหตุการณ์ร้ายแรงมากแต่ตำรวจยังจับ คนร้ายไม่ได้เชื่อกลุ่มอิสลามิสต่อต้านนักศึกษา ซึ่งเป็นเด็กหญิงอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับ เรื่องนี้นะครับกลับตะวันออกกลาง ประธานเสนาธิการใหญ่ทหารของอเมริกันเข้า ซีเรีย กระอย่างกระทันหันภารกิจคุ้มจะเสี่ยงนะครับนายใหญ่เพนทากอน เยือนอิรักครบรอบยี่สิบปีโค่นซัดดัมฮุสเซน รอยเตอร์รายงานว่ารัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกาลอยออสตินเดินทางเยือนอิรัก นะครับประกาศยืนยันในมิตรภาพกองกำลังอเมริกันยังคงอยู่ในอิรักต่อไปเป็นการเดินทาง ไม่เปิดเผยกำหนดล่วงหน้านะครับก่อนหน้าครบรอบ ยี่สิบ ปีของอดีตผู้นำเผด็จการ อิรักซัดดัมฮุสเซนถูกโค่นนะครับหลังประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมสหรัฐอเมริกาพลเอกมาร์ค มิลลี่บินด่วนเข้าฐานทัพสหรัฐอเมริกาในเขตเคิร์ดทางตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรีย ระบุภารกิจซีเรียคุ้มนะที่จะเสี่ยง สำหรับสหรัฐอเมริกาหลังจากที่ จีน ได้มีการประสานการจับมือกันระหว่าง นะครับอิหร่าน กับทางซาอุดิอาระเบียซึ่งทำให้ตอนนี้จีนเข้าไปทำการแทรกแซงตะวันออกกลางอย่างสมบูรณ์ในขณะที่สหประชาชาติครวญประชาคมโลก นะครับทอดทิ้งซีเรียส่งการช่วยเหลือล่าช้าเกินไปยอดแผ่นดินไหวเนี่ยตอนนี้ก็ทะลุ ห้าหมื่น คนเข้าไปแล้วนะครับในขณะที่กระทบตะวันตะวันตกฮะ ตลาดกำลังวิตกแบงก์ยักษ์นะฮะเครดิตสวิสเป็นโดมิโนตัวใหม่ นะครับธนาคารกลางรุดดับกังวลมีสภาพคล่องเพียงพอ ธนาคารกลางของสวิตเซอร์แลนด์นะครับยืนยันว่าระดับเงินทุนนะครับสภาพคล่องของเครดิตสวิสนั้นมีเพียงพอ แต่เน้นย้ำว่าต้องจัดหาสภาพคล่องแก่ธนาคารเพื่อ การลงทุนและบริการของการเงินระดับโลกแห่งนี้หากมีความจำเป็นท่ามกลางความกังวลต่อสถานะทางการเงินในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญชี้สถาบันการเงินแห่งนี้ใหญ่เกินไปที่จะล้มถ้ามีปัญหาร้ายแรงและสร้างความเจ็บปวด ไปทั่วทั้งโลก นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ประกาศไม่ถอย ก็กล้าวที่จะบินต่อในทะเลดำแม้นหวิดปะทะกับทางรัสเซียนะครับมอสโกสวนสหรัฐอเมริกาต้องโทษตนเอง เหตุโดรน ร่วงมาจากฟ้า นะครับรอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาบอกกับเชียร์แกซอยกูรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซีย อากาศยานจะเดิน เดินหน้าบินไปทุกแห่งตามที่กฎหมายระหว่างประเทศอนุญาต หลังเกิดกรณีคำกล่าวหานะครับเครื่องบินขับไล่ของมอสโกลำหนึ่งเป็นเหตุทำให้โดรนของสหรัฐอเมริกา ร่วงสู่ทะเลดำอย่างไรก็ตามฝ่ายรัสเซียตอบโต้กลับว่าการยกระดับการเคลื่อนไหว ด้านการข่าวของสหรัฐอเมริกาคือต้นตอและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับขณะเดียวกันก็มีรายงานที่น่าสนใจฮะ นักข่าวของสหรัฐอเมริกาบอกว่า นะครับมีรายงานว่าสหรัฐอเมริกาอาจจะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับความขัดแย้งในยูเครนนะครับ เล็ง ว่าจะส่งกองกำลัง เคียฟกำลังเสียท่าแก่ทหารรัสเซียจากคำกล่าวอ้างของนายซีโมเฮิร์สนะครับนักข่าวสอบสวนชื่อดังของสหรัฐอเมริกา นะครับซึ่งเขาก็เชื่อว่าสหรัฐอเมริกาอาจจะเข้าทำการรบ ด้วยตนเองฮะ ในขณะที่สหรัฐอเมริกายังคงมีการจับตารัสเซียจีนอิหร่านร่วมกันทำการซ้อมรบท่ามกลางวิกฤตในยูเครน รัสเซียจีนอิหร่านนะครับจัดการซ้อมรบทางทะเลอย่างเป็นทางการห้าวันเพื่อหาทางยกระดับความมั่นคงทางทะเล จากถ้อยแถลงของทางกระทรวงกลาโหมของปักกิ่ง นะครับการเคลื่อนไหวที่เมินเสียงกังวลของวอชิงตันต่อการซ้อมรบระหว่างประเทศนะครับกับรัสเซียท่ามกลางปฏิบัติการทางทหารระหว่างมอสโกกับทางฝั่งของยูเครน นะครับในขณะที่ เครดิตสวิส ก็จะมีการเล็งกู้ เงินจากธนาคารกลางหรือเฟดของสหรัฐอเมริกา ห้าจุดสี่ หมื่นล้านสร้างสภาพคล่องท่ามกลางคำเตือนถ้าล้ม จะสะเทือนไปทั้งโลก ธนาคารเครดิตสวิสนะครับแสดงถึงความตั้งใจกู้ยืมเงินจากธนาคารแห่งชาติสวิสนะครับสูงสุด ห้าหมื่น ล้านฟรังก์สวิสนะฮะหรือ ห้าหมื่น ขอไป ห้าแสนสี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งจะเป็นมาตรการเด็ดขาดเพื่อเสริมสภาพคล่อง แผนความกังวลดังกล่าวมีออกมาหลังจากคณะผู้ควบคุมระบบของสวิตเซอร์แลนด์นะครับสัญญาว่าจะมอบสภาพคล่องหล่อเลี้ยงเครดิตสวิส ในการเคลื่อนไหวที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนของธนาคารกลางหนึ่งนะครับ หลังจากที่หุ้นของเครดิตสวิสสถาบันการเงินใหญ่ที่สุดอันดับสองของสวิตเซอร์แลนด์ร่วงลงสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สถาบันการเงินแห่งนี้อ้างถึงมาตรการกองทุนนะครับอัตราส่วนสินทรัพย์สภาพคล่องรองรับสถานการณ์ด้านสภาพคล่องที่มีความรุนแรงนะครับที่ หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่ง อย่างหลังได้ปรับขึ้นสู่ระดับแนว หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา ในขณะที่เกาหลีเหนือยังคงยิงขีปนาวุธนะ ข้ามทวีปนะครับก่อนที่จะมีการซ้อมรบ นะฮะของสหรัฐอเมริกากับ ญี่ปุ่น เกาหลีเหนือยิงทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกลข้ามทวีป ไปตกบริเวณคาบสมุทรเกาหลีกับญี่ปุ่นเข้าเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่ประธานาธิบดียุนซุกยอน แห่งเกาหลีใต้จะเดินทางถึงกรุงโตเกียวเพื่อหารือกับผู้นำญี่ปุ่น เกี่ยวกับความร่วมมือเรื่องภัยคุกคามของเกาหลีนะครับเหนือ ในขณะที่ นักข่าวอเมริกันเชื่อสหรัฐอเมริกาอาจจะมีแผน บี ร่วมวงนะฮะโดยตรงในสงครามยูเครน สหรัฐอเมริกาอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องโดยตรงกับความขัดแย้งในยูเครนนะครับเล็งเห็น ว่ายูเครนกำลังเสียท่าแก่รัสเซียจากคำกล่าวอ้างของซีมอร์เฮิร์สนะครับนักข่าวสายสืบสวน ชื่อดังเจ้าของรางวัลโพลิเซอร์ชาวสหรัฐ อเมริกา นะครับในขณะที่เกาหลีใต้จ่อจะสร้างศูนย์ผลิตชิปใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยนะฮะทุน สองจุดสาม แสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ เป็นของบริษัทซัมซุง รัฐบาลเกาหลีใต้ประกาศแผนสร้างศูนย์ผลิตชิปคอมพิวเตอร์ใหญ่ที่สุดในโลก ในพื้นที่กรุงโซลโดยจะใช้งบลงทุนจากภาคเอกชนราว สองแสนสามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งส่วนใหญ่มาจากกลุ่มซัมซุง อิเล็กทรอนิกส์นะครับใน ในเชิงปรากฏการณ์ที่น่าสนใจหากนำมาวิเคราะห์ตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็ปรากฏว่ากลับไปส่งทหารเข้ามาเข้าไปในตะวันออกกลาง สาเหตุหลักๆที่สหรัฐอเมริกาต้องส่งทหารเข้าไปในตะวันออกกลางเพราะตอนนี้จีนกลับเป็นตัวกลางฮะประสานความสัมพันธ์ระหว่างซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งกันมายาวนาน นะครับนั่นหมายความว่าการจับมือกัน ระหว่างสองประเทศนี้ไม่ใช่เป็นการจับมือเรื่องความขัดแย้งเท่านั้นแต่เป็นการจับมือ ในเรื่องการค้าขายทำให้สหรัฐอเมริกาไม่มีอิทธิพลในภูมิภาคตะวันออกกลางอีกต่อไป นะครับทำให้สหรัฐอเมริกาต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ไปวางกำลังในซาอุดิอาระเบีย นะฮะเพื่อที่จะ ให้มีอิทธิพลในตะวันออกกลางมากขึ้นเพราะตะวันออกกลางเป็นแหล่งขายอาวุธที่ดีฮะ ยิ่งมีความขัดแย้งเท่าไหร่สหรัฐอเมริกายิ่งขายอาวุธได้มากขึ้นเท่านั้น ประเด็นที่น่าสนใจฮะตอนนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจแน่นอนฮะคนไทยก็วิตกกันต่างๆนานาฮะว่าจะเกิดผลกระทบกับประเทศไทยหรือไม่ นักวิเคราะห์ทางด้านการเงินก็เชื่อว่าจะไม่มีผลกระทบใดๆกับประเทศไทย นะครับแต่ไปดูหลักเบื้องต้นหลักเบื้องต้น นะครับหรือต้นเหตุหลักๆของมันเนี่ย มันเกิดมาจากการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีทองนำมาค้ำประกันฮะ ธนาคาร Signature นะครับและธนาคารอื่นๆอีกอย่างน้อยสามธนาคารต้องประสบปัญหา นะครับล้มลง นะครับถึงแม้ว่าจะในอังกฤษก็จะมีการ บริษัทธนาคารยักษ์ใหญ่เนี่ย เข้ามาทำการ อุ้มไว้นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็ยังคงไม่สามารถ ที่จะทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาดีขึ้น นะครับธนาคารสวิสกำลังเป็นอีกธนาคารหนึ่งฮะที่ได้รับผลกระทบถ้าเราเข้าใจเราเห็นจะเห็นว่าตอนนี้ ถ้าก็มีการประเมินนะฮะว่าธนาคารสวิสล้มเมื่อไหร่มันก็ไปกันทั่วโลกอะทีนี้ นะครับแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองกลับกันฮะ ตามดวงเมืองหรือดวงโลกตอนนี้ มันจะเข้าสู่กระบวนการขัดแย้งดวงเมืองดวงโลกตอนนี้มันจะเหมือนสงครามโลก ครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง นะครับดวงเมืองและดวงโลกตอนนี้จึงส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจความขัดแย้งในยุโรปกำลังเกิดขึ้นและแน่นอนจะต้องผูกพันมายังประเทศไทย นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะสงครามที่เกิดขึ้น ในยุโรปตอนนี้คือในยูเครนจะต้องลามมายังประเทศไทย แต่แปลกไหมฮะประเทศไทยจะไม่ได้รับผลกระทบเหล่านี้กลับเป็น positive sum game หรือเป็นเกมบวกมากกว่า เพราะ ระวางหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไว้ดีฮะป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเก็บเกี่ยวพัฒนาเศรษฐกิจและก็เข้าสู่กระบวนการปฏิรูปประเทศ ทำให้ประเทศไทยไม่ได้รับผลกระทบ กลับมีผลดีกลับมาด้วย นะเขาเรียกว่ายุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย วางระยะสั้นกลางยาวแล้วเดินฟึบขึ้นมาทุกอย่างมันเลยเป็น positive นักท่องเที่ยวจึงแห่มาประเทศไทยหนียุโรปแห่มายังประเทศไทย สภาวะเศรษฐกิจยุโรปกำลังต่ำลงต่ำลงต่ำลงแต่ในประเทศไทยพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อนะ เพราะเราวางหลักไม่ดีไว้ดีนะฮะ ถ้าเทียบไปตามดวงเมืองแล้วดวงโลกเป็นยังไงดวงไทยต้องเป็นอย่างนั้น ไทยกลับตาลปัตรวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่ลึกซึ้งสลับซับซ้อนมากกว่า ทำให้ไทยเนี่ยไม่เกาะไปตามดวงโลกไม่เป็นไปตามดวงโลกโดยใช้หลัก ที่เราวางขึ้นเองกลยุทธ์ ที่เราวางขึ้นเอง นะครับสิ่งที่น่าสนใจตอนนี้ สหรัฐอเมริกาต้องใช้วิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการทำสงครามไม่ต้องแปลกใจฮะ ซิมอลเฮิร์สนะครับบอกว่าสหรัฐอเมริกากำลัง อาจจะเข้าไปสู่สงคราม โดยใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิเพื่อรบกับทางรัสเซียไม่ต้องแปลกใจฮะเพราะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองสหรัฐอเมริกาก็ทำแบบนี้ แบ่งเป็นกลุ่มอักษะกับสัมพันธมิตรในการทำสงครามโลกและตอนนี้แนวโน้มจะเกิดสงครามโลกมีความเป็นไปได้สูงแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือจะใช้ที่ไหนเป็นสมรภูมิจะใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิหรือว่าจะใช้ไต้หวันเป็นสมรภูมิแน่นอนนะจุดที่เหมาะเป็นสมรภูมิมากที่สุดตอนนี้และกำลังบานปลายหนีไม่พ้น ยูเครน นะครับ นั่นหมายความว่าโอกาสจะเกิดสงครามโลกค่อนข้างจะสูง นะครับเกมเกิดสงครามโลกครั้งนี้ หนีไม่พ้นประเทศไทยต้องพยายามหลีกเลี่ยง ในการทำสงครามทุกวิถีทาง ต้อง balance of power ให้ได้ เพราะบทเรียนในการอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในสงครามโลกครั้งที่ผ่านมาล่าสุดในสงครามโลกครั้งที่สองคงเป็นบทเรียนที่แสบเผ็ดสำหรับประเทศไทย จนเป็นที่มาของข้อตกลงฮะตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองจนเป็นที่มาของการเกี่ยวข้องกับคอคอดกรา หรือโครงไทยที่ทำอะไรไม่ได้ก็เพราะสงครามโลกครั้งที่ผ่านมาที่เราแพ้สงครามเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังเนี่ยทำไมคอคอดกระยังทำไม่ได้สักที นะครับจึงเป็นเรื่องความขัดแย้งซึ่งโอกาสที่สหรัฐอเมริกาและก็ฝั่งสหภาพยุโรปตอนนี้ก็มีการจับมือกันนะระหว่าง รัสเซีย เข้าไปฮะจับมือกันระหว่างฝรั่งเศสเยอรมนีสหรัฐอเมริกาในการทำเรือ ดำน้ำนิวเคลียร์ นั่นหมายความว่าโอกาสที่จะมีการทำสงครามนิวเคลียร์ทำสงครามโลกเนี่ย มีความเป็นไปได้สูงฮะ ข้อตกลง New START ซึ่งเป็นข้อตกลงในการควบคุมการผลิตนิวเคลียร์ยุติไปเรียบร้อยแล้ว สหรัฐอเมริกาเศรษฐกิจตกต่ำแบบนี้ธนาคารกำลังเจ๊งแบบนี้ ยืนยันฟันธงยังไงคุมไม่อยู่สาเหตุที่คุมไม่อยู่เพราะอะไรเพราะไม่ได้มีการนำทองไปค้ำประกันธนบัตร นะฮะไอ้พันธบัตรที่ออกมาจึงไม่มีค่า มันจึงล้มระเนระนาด จะดึงยังไงก็แล้วแต่ตัวแปรต้น คือทองไม่มีมาค้ำประกัน จึงเป็นสาเหตุทำให้เหตุการณ์ต่างๆจึงล้มระเนระนาดยิ่งพยายามจะไปพิมพ์แบงค์ขึ้นมาเพื่อไปไปจ่าย จ่ายให้กับ คนที่ฝากเงินไว้ ยิ่งเละตุ้มเป๊ะกันไปใหญ่ให้ไอ้ตัวนี้ไอ้ธนาคารใหญ่มาค้ำธนาคารเล็ก ดึงกันไปลากกันมายิ่งดึงยิ่งเซยิ่งดึงยิ่งล้ม ตอนนี้ก็กลัวว่าธนาคารสวิสจะล้ม ถ้าล้มจะเดือดร้อนกันทั่วโลกนะครับเพราะ ถือเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นสำคัญวิธีการเกมตอนนี้สหรัฐอเมริกาต้องทำสงครามแล้วจะทำสงครามที่ไหนเมื่อไหร่ โอกาสที่จะทำสงครามให้ยาวเป็นสงครามโลกหรือความขัดแย้งระดับภูมิภาคนั้น หนีไม่พ้นนะต้องใช้ซีเรียเป็นสมรภูมิ สิ่งเหล่านี้เรียกว่ายุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงนะฮะที่ นักยุทธศาสตร์ของไทยเนี่ยได้วางยุทธศาสตร์ทางการเมืองเตรียมการล่วงหน้า นะครับไม่ให้เหตุการณ์นั้น ล่วงเลยไม่ให้เหตุการณ์ที่มีปัญหาเราเตรียมการทุกอย่างไว้ จนกระทั่งประสบความสำเร็จในวันนี้สิ่งเหล่านี้เรียกว่ายุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ สนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินถิ่นนักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน